ก็ วันอังคาร วันอังคาร ไม่ อ๋อ รายการเฮเดค่ะ
อ่า
ที่นี่
มีถ่ายที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะที่ฟอร์จูนค่ะเดี๋ยวอัปเดตเวลาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ กี่โมง เอาได้
ใช่ค่ะ รู้เท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรนะ ไปกำแพงเพชรใช่ไหมคะกำแพงเพชรแล้วก็งาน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 โรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะ
อ่า วชิระ
แล้วก็
เยอะนะเนี่ย
มินิคอนเสิร์ตเนท
เออโปรโมทก่อน
โอเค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  แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับการรอคอยที่ยาวมานาน เอ้ยไม่ใช่
ยาว
ที่ยาวนาน
นะ
<laughs> ที่ยาวนานสำหรับมินิคอนเสิร์ตคู่ บี เอ็น นะคะ Bright Net ค่ะ My Name is Friend ก็วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรเนี่ย สามารถจับจองได้มันจะเป็นบ้านรังนกบ้าน บี เอ็น นะคะ หรือจะเป็นบ้าน บ้านไบเดียวอย่างนี้ค่ะก็
บ้านเนทสิ
บ้านเนสเดี่ยวก็บ้านรังนก
ก็เออเออเออก็เราจองใช่ไหม
ค่ะรับจอง
อ่า
ทุกบ้านเลยค่ะ ใครที่เต็มบ้านไหนก็ หรือว่าถ้าตอนนี้ใครยังจองจองไม่ทันใช่ไหมคะ เราต้องช่วยกัน request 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 ให้มันทะลุเป้าและสามารถให้พื้นที่มันใหญ่อลังการงานสร้างขึ้นมานะคะ ก็ฝากด้วย
Impact
Impact คงเป็นเวิร์กอะค่ะ <laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็